สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับผมแล้วก็ คนที่ติดตามช่องสอแจะดีเซลทุกๆคนนะครับผมแล้วก็ FC นะครับที่ติดตามช่องสอแจะดีเซลตลอดมานะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่านะครับผมถ้ารถพี่ๆคนไหนนะครับถ้า สตาร์ทรถแล้วนะครับ แต่ไฟรูปแบตเตอรี่ยังโชว์นะครับแต่รถยังติดอยู่นะครับ ให้ทำการนะครับขับรถไปร้านไดชาร์จด่วนนะครับผมเพราะว่า ไดชาร์จนะครับ เสียนะครับผมอาจจะชาร์จไม่เข้าแบตนะครับ ถ้าเราไม่รีบไปร้านแบตนะครับจะทำให้รถเรา ดับนะครับดับเลยนะครับวูบดับไปเลยนะครับผม อันนี้ก็ มาฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับถ้ามีไฟรูปแบตเตอรี่โชว์นะครับในรถน้ำมันนะครับ ถ้ามีไฟรูปแบตเตอรี่โชว์นะครับให้ ทำการ ไปหาร้านแบตนะครับผม ไปหาร้านแบตไปหาร้านซ่อมไดชาร์จนะครับผม อย่าปล่อยไว้นะครับผมนะไฟรูปแบตนะครับถ้ามันโชว์แล้วมันจะวิ่งได้ไม่กี่โลเองนะครับ แล้วมันก็จะดับรถก็จะดับไปเลยนะครับไม่สามารถที่จะสตาร์ทติดได้นะครับเพราะว่า ไดชาร์จมันไม่ได้ชาร์จเข้าในแบตเตอรี่นะครับผม ครับก็ ในรถนะครับก็ควรมีไดชาร์จนะครับสำรองไว้1ลูกนะครับผม ก็ยังดีนะครับ เวลาเราไประยะทางไกลๆนะครับไม่มีบ้านคนนะครับมันจะอันตรายนะครับผมเพราะว่า มันจะได้เข็น นะครับถ้าไม่ นี้ไว้นะครับผม ส่วนรถผมนะครับก็สำรองไดชาร์จนะครับ1ลูกเรียบร้อยนะครับผม ส่วนพี่ๆคนไหนนะครับสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามมาได้นะครับผมก็ วันนี้ก็ เอามาฝาก FC นะครับทุกคนนะครับผมว่าถ้ามีไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมให้ทำการ รีบไปใน หาร้านไดชาร์จด่วนนะครับผมหรือว่าถอดไดชาร์จไปให้เขาทำการ เปลี่ยนอะไรข้างในใหม่นะครับผมเปลี่ยนอะไรข้างในหมุน ใหม่นะครับอาจจะราคาถูกหน่อยนะครับถ้าทำได้เองนะครับก็จะดีนะครับผม ก็ไดชาร์จรุ่นฝาดำ ND นะครับมันก็จะทำง่าย นะครับก็จะทำง่ายนะครับในรุ่น ISUZU นะครับที่เป็นเครื่อง common rail นะครับผม ส่วนพี่ๆนะครับคนไหนนะครับที่ สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามมาได้นะครับผม อันนี้ผมก็มา แชร์นะครับแชร์ประสบการณ์นะครับว่าถ้ามีไฟรูปแบตเตอรี่โชว์นะครับให้ไปร้าน ซ่อมไดชาร์จนะครับผมหรือว่าร้านเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับก็คือต้องเปลี่ยนไดชาร์จแน่นอนนะครับผมถ้ามีไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ขึ้นมานะครับผม อย่าไว้ใจนะครับไฟแบตเตอรี่นะครับอันตรายนะครับไดชาร์จเสียนะครับ เดี๋ยวจะได้เข็นนะครับผม ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม